ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรีวิวรถที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Ford Mustang Boss 429 รถที่ผสมผสานความเป็นมัดกล้ามอเมริกันดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีและดีไซน์สมัยใหม่ได้อย่างลงตัว สำหรับใครที่ชื่นชอบความแรงรูปลักษณ์โดดเด่นและสมรรถนะขั้นสุดรถคันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่เราจะพาไปชมรายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่ภายนอกภายในไปจนถึงขุมพลังและราคากันเลย เริ่มจากภายนอกก่อน Mustang Boss 429 ปี 2026 โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่สีดำสนิท พร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบไดนามิก ทำให้รถดูน่าเกรงขามแม้ในขณะจอดอยู่ ฝากหน้ายาวพร้อมช่องระบายอากาศแบบใช้งานได้จริง เป็นการอ้างอิงถึงรุ่น Boss 429 ในตำนานปี 1969 เส้นสายตัวถังออกแบบให้มีความลื่นไหล รองรับหลักอากาศพลศาสตร์ได้อย่างดีเยี่ยม ล้อแม็กฟอร์จอขนาด 20 นิ้วมาพร้อมยางสมรรถนะสูงและเบรก Brembo ขนาดใหญ่ที่โชว์ผ่านซี่ล้อด้านท้ายมีสปอยเลอร์ทรงเป็ดปลายท่อไอเสียแบบ4ท่อและไฟท้ายเลดลาย 3 ขีดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mustang ป้ายชื่อ Boss 429 ติดอยู่แบบเรียบหรูแสดงตัวตนที่แท้จริงของรถรุ่นนี้ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราและความสปอร์ตในคราวเดียวกัน เบาะนั่งริคาโร่ทรงสปอร์ตหุ้มหนังอัลกันตาร่าคุณภาพสูงตกแต่งด้วยด้ายสีแดงพร้อมโลโก้ Boss 429 ปักไว้ชัดเจนห้องโดยสารออกแบบมาให้เน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก พวงมาลัยท้ายตัดแบบสปอร์ตมีแป้นเปลี่ยนเกียร์แบบแมกนีเซียม และหน้าปัดดิจิทัลที่สามารถปรับรูปแบบได้ตามโหมดการขับขี่ ระบบ Infotainment Sync 5 ของ Ford ติดตั้งจอสัมผัสขนาดใหญ่ 13.2 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบ Performance App ครบครันคอนโซลตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงา เสริมบรรยากาศแบบรถแข่งแต่ยังคงความพรีเมียม ระบบเสียงจาก Bang & Olufsen จำนวน 12 ลำโพงให้เสียงที่คมชัดรวมถึงระบบปรับอากาศแบบแยกโซน ระบบไฟตกแต่งภายในและแท่นชาร์จไร้สายครบครัน จุดเด่นที่สุดอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้า กับขุมพลัง V8 ขนาด 7.0 ลิตรแบบไร้ระบบอัดอากาศที่เป็นการนำชื่อเสียงของ Boss 429 กลับมาสร้างตำนานอีกครั้งเครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดถึง 850 แรงม้าและแรงบิด 650 ปอนด์ฟุตสร้างขึ้นด้วยมือทุกเครื่องยนต์ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดแบบ Tremec เพื่อความรู้สึกการขับขี่แบบดิบๆ ตามฉบับรถมัสเซิลคาร์ที่แท้จริง และหากคุณต้องการความสะดวกฟอร์ดก็มีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดพร้อมแป้น paddle shift มาให้เช่นกันระบบ Launch Control และเฟืองท้ายแบบ Limited Slip ช่วยให้รถออกตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยทำเวลา 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเพียง 3.3 วินาที และความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ 320 กิโลเมตร ชั่วโมง ด้านการควบคุมฟอร์ดพัฒนาระบบช่วงล่างให้ดียิ่งขึ้นด้วย MagneRide Adaptive Suspension พร้อมแชสซีที่จูนมาเพื่อสนามแข่งโดยเฉพาะ และยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพล่าสุดจากฟอร์ดที่ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีแม้ในโค้งแคบหรือความเร็วสูง ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Normal Sport Track หรือแม้กระทั่ง Drag Mode ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ ช่วงล่างและพวงมาลัยตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของคุณ สำหรับราคาจำหน่าย 2026 Ford Mustang Boss 429 นั้นยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าเริ่มต้นที่ประมาณ 95,000 ดอลลาร์ถึง 110,000 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจและออปชันที่เลือก ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถที่ให้ทั้งพลัง ความสวยงามและมรดกทางประวัติศาสตร์ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถสปอร์ตอเมริกันที่ไม่ได้มีดีแค่แรง แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีความหรูหราและความคลาสสิกในตัวเอง 2026 Ford Mustang Boss 429 คือรถที่ไม่ควรมองข้ามฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณชอบอะไรที่สุดเกี่ยวกับ Mustang คันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ